น้องฉันล้ม แผล เป็นไงบ้าง เป็นแผลปะเนี่ย โอ้ยเป็นแผลจริงๆอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่พาไปหาหมอมาพี่อุ้ม น้องฉันก็ไม่เป็นไร ไปพี่พาไปหาหมอ
พี่สาวใจร้าย
ว้า น้องแพรล้มอย่างนี้ต้องถ่ายคลิป ทุกคนคะวันนี้นะคะน้องสาวที่ฉันล้มค่ะ วันนี้น้องแพรล้มค่ะที่สนามหน้าบ้านค่ะว้ายเจ็บไหมคะเจ็บไหมคะ เจ็บไหม น้องสาวล้มค่ะแต่ทุกคนไม่ต้องสนใจหรอกนะคะมันเป็นเรื่องธรรมดา
พี่แพรเป็นอะไรคะ พี่เมย์ใจร้ายขอให้เหยียบขี้หมา
อย่างนี้ต้องอัพลงไอจี